ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อใจดี สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนากับอาจารย์พรชัยได้อพี่น้องเด้อมาแล้วมาแล้วอาจารย์พรชัย <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยอาจารย์พรชัยก็ปวดหัวคือกันพี่น้องนะครับ แนวทางของเพิ่น รู้สึกว่าหลุดมาสามงวดสี่งวดอะไรพี่น้อง นะครับ เพิ่นตั้งใจเหลือเกินพี่น้องนะครับตั้งใจเหลือเกิน นะครับแนวทางเขาก็บ่ค่อยอยากอยากเดินปานใดก็คือว่าอะไรพี่น้องแนวทางลาวพัฒนาเนาะ ถ้าเดินย่ำใดเข้าทางย่ำนั้นพี่น้อง ถ้าเดินตอนใดเข้าทางตอนนั้น แนวทางของอาจารย์พรชัยกับบ่ได้ขี้ริ้วขี้เลบ่ได้เป็นแฟนครับแฟนช่องอาจารย์พรชัยเตรียมตัวพี่น้อง วันที่ศุกร์วันศุกร์ที่สามสิบพี่น้อง อาจารย์พรชัย ให้แล้วเด้อ พี่น้องตั้งจิตตั้งใจ อาจารย์พรชัยให้แล้วเด้อนะครับ มื้อนี้มากเต็มร้อย พกความมั่นใจพกความเชื่อถือ พกศรัทธา พกแนวทางเอามาฝากพี่ตอนน้อง สำหรับอาจารย์พรชัย วันศุกร์ที่สามสิบมกราคมสองห้าหกเก้าพี่น้อง เอาลาวพัฒนาไปก่อนพี่น้องวันที่สามสิบเดี๋ยว มาเจอเออวันที่สามสิบเอ็ดเดี๋ยวมาเจอกับรัฐบาลไทยเตรียมไว้รอเรียบร้อยนะครับเตรียมไว้รอเรียบร้อยนะครับเนาะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปใส่วันที่ ของลาวพัฒนากันก่อนพี่น้อง วันที่สามสิบเด้อ สามสิบทับหนึ่ง นะครับ ทับหกเก้า นะครับ วันที่สามสิบทับหนึ่งทับหกเก้า ลาวพัฒนา ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยเด้อพี่น้องเด้อ โอพรชัย ผู้ใดกำลังติดตามเพิ่นนะครับ ให้กำลังใจเพิ่นเนี่ยเด้อถึงเพิ่นหลุดเพิ่นก็มีน้ำใจ เอามาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้องนะครับสำหรับอาจารย์พรชัยนะ นะครับแนวทางของเพิ่นเข้าหรือหลุด เฮามาพิจารณากัน นะครับ วิ่งบนล่าง เพิ่นว่าเฮ็ดจังใดก็ต้องมาให้เห็นพี่น้อง นะครับทำยังไงก็ต้องมาให้เห็นเด้อ วิ่งบนล่างอาจารย์พรชัยนะครับ เอาพี่น้อง มา มาเบิ่งมาสู่กันใหม่ดูกับอาจารย์พรชัยมันจะเป็นจังไดนะครับ วิ่งบนล่าง หนึ่ง หก เอาพี่น้องหนึ่งกับหกเอา พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาลุ้นมาพิจารณากันอาจารย์พรชัย นะครับ ที่ทุกคนรอคอยนะครับบ่ได้ลงคลิปให้เนาะ บัดนี้จัดให้เรียบร้อยพี่น้องจัดแล้วเด้อ ให้พี่น้อง ตามได้เลย ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน นะครับ สำหรับอาจารย์พรชัยนะครับ พี่น้องมากระจัดขัดกะปาเลยพี่น้องนะ แนวทางมีเขามีหลุดได้ทุกอย่างทุกแนว พี่น้อง ลาวเขาพัฒนาแล้วเด้อ นะครับลาวเขาพัฒนาแล้ว นะครับ เมื่อเบิ่ง อาจารย์พรชัยจับคู่พี่น้อง อาจารย์พรชัยจับคู่เด้อ นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด เป็นจังไงพี่น้อง สวยสดงดงามบ่ นะครับ สวยสดงดงามหรือเปล่าพี่น้องนะครับ หก สี่ หก เจ็ด หกห้า เอา หกเจ็ด เอา ปัดไปหกแปดวันนี้เอาหกเจ็ดตามจุดก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ จะไม่เพิ่นเลี้ยวหลาย เอาพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนี่คือแนวทางของอาจารย์พรชัย นะครับ สิถือตาถือใจพี่น้องบ่หรือ พี่น้อง เอามาฝากพี่น้องสิเป็นยังไง ชอบก็จัดเด้อ ขัดก็ผ่านผู้ใดมั่นใจเชื่อใจอาจารย์พรชัย อย่าลืมติดตามเพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นพี่น้อง นะครับสู้กันใหม่ไปกันต่ออย่าท้อนะครับถ้าท้อคือผู้แพ้นะครับ นะครับทุกอย่างล้มได้ต้องลุกได้พี่น้องนะครับล้มได้ลุกได้เด้อ นะครับ พี่น้องครับสามสิบมกราคมสองห้าหกเก้านะครับคือวันศุกร์เด้อ ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยวิ่งบนล่างหนึ่งกับหกได้พี่น้องเด้อจับคู่หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกสี่หกห้าหกแปดหกเจ็ดพี่น้องแคปหน้าจอไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์พรชัยน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องให้กำลังใจเพื่อนได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พอใจดีกับฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องศุกร์ที่สามสิบเจอกันสองทุ่มครึ่งพี่น้องได้ชัยโย ได้โชคได้ลาภกันแน่นอนสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ